أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับพี่น้องที่วันนี้พระองค์นั้น ยังทรงให้เรานั้นมีลมหายใจอยู่ ยังทรงให้เรานั้นมีโอกาสได้ทำอามัลอิบาดะห์อยู่ ยังทรงให้เรานั้นมีศาสนาอิสลาม เป็นที่ยึดมั่นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอยู่ นะครับเพราะว่าหลายๆคนพี่น้องนะครับ เขาอาจจะได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมอยู่แต่เขายังไม่มีโอกาสนะ ที่จะได้มา เปิดโทรทัศน์ ดูรายการศาสนานะเขาอาจจะไปดูละครอยู่ดูแข่งกีฬาอยู่ดูข่าวการเมืองอะไรต่ออะไรของเขาอยู่ นะครับนะการที่เรานั้นได้ มาร่ำเรียนวิชาศาสนาโดยผ่านโทรทัศน์นี่แหละ นะครับอย่างน้อยก็คืออะไรยังได้ฟังบ้างนะถึงจะทำงานไปอะไรไปเปิดโทรทัศน์ไปก็ยังได้ฟังได้มีเรื่องอัลลอฮ์เรื่องของรอซูลเข้าหูบ้าง นะครับก็เป็นสิ่งที่อะไรเป็นสิ่งที่ดีและเนี่ยพี่น้องทำเองไม่ได้นะพี่น้องรู้ก่อน นะครับว่าไอ้ที่ว่าอยู่ๆจะมาเปิดโทรทัศน์ฟังเรื่องราวของศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่น้องอยากจะฟังก็ได้ฟังไม่ใช่แต่เพราะว่าเพราะอัลลอฮ์ทรงเมตตาพี่น้อง นะครับอัลลอฮ์ให้เนี่ยมัดต่อพี่น้องทรงให้ความโปรดปรานต่อพี่น้องที่พี่น้องได้มีโอกาสได้ฟังเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คืออะไรชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้อัลลอฮ์ยังให้เราได้มีความสนใจในเรื่องราวของศาสนาอยู่ นะครับ เราย้อนกลับมาคุยเรื่อง ฮารูตกับมารูตต่อ นะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราค้างกันอยู่นะครับริวายะห์ที่รายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องว่ามาลาอิกะห์นั้นนะทวนสักนิดนึงนะครับเผื่อพี่น้องที่ไม่ได้ชมในตอนที่แล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องหน่อย นะครับก็คือว่านะครับในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับรายงานจากท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าอะไรหลังจากที่มนุษย์เนี่ยเริ่มทำความผิดทำบาปกันเยอะแยะไปหมดอยู่บนโลกนี้มาลาอิกะห์ ก็บอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขอดุอาสาปแช่งมนุษย์ด้วยบอกว่ามนุษย์เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างมา ให้ทำความดีให้มาทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ นะครับแต่มนุษย์ก็กลับมาทำซีนามาเข็นฆ่ากันมาขโมยมากินเหล้ามาทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยนะเขาได้รับคำสั่งเนี่ย โดยที่อะไรไม่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากพระองค์ นะ ก็คืออะไร มนุษย์กับอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้อะไรไม่ได้มีความสัมพันธ์กันโดยตรงเลย นะครับจะรับคำสั่งทีก็รับผ่านอะไรผ่านญิบรีล มาถึงนบีจากนบีไปหาซอฮาบะห์ จากซอฮาบะห์ถึงจะ ถ่ายทอด มาเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงรุ่นเราเนี่ยเอารุ่นเราเนี่ยเป็นตัวอย่าง นะครับก็คืออะไรมันผ่านมานะครับโดยไม่เคยได้รับคำสั่งโดยตรงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างกับอะไร ต่างจากบรรดามาลาอิกะห์ ที่พวกเขานั้นรับคำสั่งโดยตรงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในกุรอานมีบอกไว้หลายๆอายะห์ วะอิซกุนนาลิลมาลาอิกะติอินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์นี่เป็นต้นนะครับแล้วเราได้บอกกับมาลาอิกะห์เราจะสร้างมนุษย์จากอะไรที่เราเรียนซูเราะตุลบะเกาะเราะห์กันมาเนี่ย นะครับก็มีอยู่หลายอายะห์นะครับ เสร็จแล้วเมื่อมาลาอิกะห์บอกงี้อัลลอฮ์ก็บอกว่าอะไรอัลลอฮ์ก็พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามาลาอิกะห์งั้นเลือกมานะเอามาลาอิกะห์ที่ว่าประเสริฐประเสริฐเอาที่ดีๆเนี่ยที่คิดว่าดีที่สุดมาลาอิกะห์เนี่ยดีทุกท่านแหละ นะครับแต่เอาที่ประเสริฐที่สุดเอาแบบสุดๆเนี่ยมาสักสองท่านสินะครับแล้วอัลลอฮ์ก็ส่งลงมาอยู่บนโลกนี้นะครับ โดยที่ให้อะไรให้มีอารมณ์ให้มีความต้องการอารมณ์ฝ่ายต่ำที่เขาเรียกว่าชะฮวะห์เนี่ยเหมือนกับมนุษย์ นะครับเพราะว่ามาลาอิกะห์โดยปกติจะไม่มีชะฮวะห์ แต่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าจะลองดูว่านะที่ว่ามาลาอิกะห์ตำหนิมนุษย์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยลองมีอารมณ์เหมือนกันสินะลองมีความต้องการ ต่างๆเหมือนกับมนุษย์สิความอยากต่างๆอยากจะรวยอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะนู่นอยากจะนี่สินะแล้วมันจะเป็นอย่างไร ตอนที่แล้วเราจบกันตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วก็อะไรเพราะฉะนั้นวันนี้มาต่อนะครับหลังจากนั้น นะ ฟะลาบิซาฟิลอัรฎิซะมานันยะฮกุมานิบัยนันนาซิบิลฮักวะซาลิกะฟีซะมานิอิดรีสอะลัยฮิสสลาม นะครับแล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็ลงมาอยู่บนโลกนี้แล้วทำการตัดสินความนะมาปกครองมนุษย์เนี่ยนะครับ นะด้วยกับสัจธรรมต่างๆและเวลานั้นก็คือตรงกับยุคของนบีอิดรีสอะลัยฮิสสลาม นะครับ และในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกันครับมีผู้หญิงคนหนึ่งว่าฟีซาลิกัซซามานอิมรออะตุนฮัซันฮุส ฮุสนุฮาฟินนิซาอิกะฮุสนิซะฮเราะติฟิซาอิริกะวากิบ อันนี้ มาตีมีมาอธิบายนะครับคำว่าดาวพระศุกร์เนี่ยต่างจาก ริวายะอื่นจากสายรายงานที่แล้วมาแล้ว ครับตรงเนี้ยนะครับริวายะนี้บอกว่าอะไรและในเวลานั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ความงามของนางเนี่ยนะครับเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้หญิงอื่นๆเนี่ย มันเหมือนกับดาวศุกร์ที่มันมีแสง นะครับสว่างไสวเหนือกว่าดาวอื่นๆบนท้องฟ้านี่ ไม่ใช่ดาวศุกร์นะริวายะก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าอะไรเป็นดาวศุกร์ปลอมตัวลงมาบ้างเป็นผู้หญิงแล้วก็อะไรหลอกมาลาอิกะห์ถามมาลาอิกะห์ว่า มีอะไรที่อ่านแล้วจะเหาะได้แล้วก็เหาะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กลับไม่ได้นั่นริวายะอื่นๆมันเป็นอย่างนั้น แต่ริวายะนี้บอกว่าอะไรบอกว่าอันนี้เป็นคำเปรียบเปยว่ามีผู้หญิงสวยคนหนึ่ง สวยระดับไหนระดับว่าถ้าเป็นดาวก็ดาวศุกร์แหละ นะครับก็คืออะไรจะมีแสงสว่างกว่าดวงอื่นๆนะครับ นะจะมีแสงที่สว่างกว่าดวงอื่นๆเห็นชัดเจน นะครับ วะอินนะฮูมา อัตยาอะลัยฮา ฟะคอดอาละฮาฟิลเกาลี นะครับเสร็จแล้วมลาอิกะห์ทั้งสองก็ไปหาผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่สวยและอย่าลืมนะครับว่าอัลเลาะห์ให้มีอะไรมีชะฮวะห์มาแล้ว นะครับมีความต้องการนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับบะนีอาดัมเมื่อเห็นมนุษย์เห็นผู้หญิงสวยเป็นยังไงล่ะก็อยากจะเข้าใกล้ อยากจะรู้จักอยากจะคุยด้วยอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วยเมื่อมลาอิกะห์ มีอารมณ์มีชะฮวะห์เหมือนกับมนุษย์ก็เหมือนกันนะ ก็เลยไปหาผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมาก นะครับ เสร็จแล้วก็อะไรก็ต้องการจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ นะ เสร็จแล้ว เมื่อผู้หญิงคนนี้รู้ นะครับ รู้ว่าอะไรรู้ว่ามาลาอิกะห์นี่ต้องการจะมีความสัมพันธ์ด้วย นะครับก็อะไรก็ตั้งเงื่อนไขว่าจะต้องอะไร ให้ทั้งสองเนี่ย ทำการอิบาดะห์ต่อรูปปั้นอ้าวเอาแล้วมาลาอิกะห์โดนทดสอบแล้ว นะครับให้อะไรให้มาทำการเคารพบูชารูปปั้นก่อนนะ ถ้ายอมก็จะยอมเหมือนกันนะ ตั้งเงื่อนไขไว้ นะครับ นะ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วผู้หญิงนี้ก็ให้เลือก นะหลังจากนั้นอะไร มาลาอิกะห์ทั้งสองท่านนี้ก็อะไรก็ปฏิเสธที่อะไรที่จะตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยให้เลือกถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ยอมก็เลยให้เลือกทำนะมีอะไรให้เลือกมั่งล่ะ นะครับก็บอกว่า นะ บอกว่าอะไร เดี๋ยวก่อนนะอินนะฮาอัตยาอะลัยฮิมาฟะคดอาละฮาฟิลกอลิวะรอดาฮา อาลานัฟซิฮาฟะอาบัตอิลลาอัยยากูนาอาลาอัมริฮาวะอาลาดีนิฮาอ้าวตอนแรกบอกก่อนเลยว่าอะไร นะขออภัยที่มองผิดบรรทัดไปหน่อยนะครับบอกว่านะ จะไม่ยอมตกลงกับมาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนี้จนกว่าจะยอมปฏิบัติตามอะไรคำสั่งของนางแล้วก็ย้ายมาอยู่ในศาสนาของนาง นะฟาซาอาลาฮาอันดีนิฮาทั้งสองก็เลยถามว่าจริงๆนางเนี่ยมีศาสนาอะไรล่ะนะครับ นะ ฟะอัครญัตละฮุมาซอนามันฟะกอลัตฮาซาอาบูดูฮูนะครับนางก็เลยเอารูปปั้นนี่ออกมาหนึ่งตัวแล้วก็บอกว่านี่แหละฉันนะสักการะต่อรูปปั้นนี้อยู่ฟะกอลาลาฮาญะตะละนาฟีอิบาดะติฮาซา ฟะซะฮาบาฟะกอบารอมาชาอะนะครับเสร็จแล้วอะไรแล้วก็บอกว่าอะไรทั้งสองก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าต้องการอะไรจะให้เราไป สักการะต่อรูปปั้นเนี่ยเราทำไม่ได้เราไม่มีความต้องการแล้วนะครับแล้วก็อะไรก็ ทิ้งนางไป นะครับฟาซาฮาบานะแล้วก็ทิ้งนางไปสักระยะหนึ่งซุมมาอัตยาอะลัยฮาฟะอารอดาฮาอะลานัฟซิฮา ฟะฟะอะลัสมิลลาซาลิกฟะซาฮาบานะครับหลังจากมาเจอกันครั้งที่สองนะครับก็เหมือนเดิม นะมาเจอกันครั้งที่สองผู้หญิงคนนี้ก็บอกอีกว่าถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์กันก็ต้องอะไรต้องมาเคารพรูปปั้นก่อนถ้าอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ มาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนี้ก็เลย ก็ไปอีกจากไป นะครับไม่ยอมเคารพต่อรูปปั้นหลังจากนั้นก็มาหาอีกเป็นครั้งที่สาม นะครับก็เหมือนกันก็อยากจะมีความสัมพันธ์กันนะฟะลัมมารออัตอันนะฮาอันนะฮุมากอดอับยาอันยะบุดาอัสซอนะมะ กอลัตละหุมานะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้รู้แล้วว่าถ้าบอกว่าให้เขารูปปั้นก็คงจะไม่เอาเหมือนเดิมมาแหละ ก็เลยบอกว่าอิคตารออิฮดาอัลคิลาลอัสลาส นะครับก็ให้เลือกเอาสักหนึ่งในสามอย่างเนี่ยทำอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะ อิมมาอันตาบูดาฮาซัสซอนัมหนึ่งก็คืออะไรนะมีตัวเลือก มีช้อยเขาเรียกมีช้อยมาหนึ่งก็คือให้เคารพรูปปั้นนี่ คืออะไรคำสั่งเดิม นะข้อเสนอเดิมสองว่าอิมมาอันตักตุลาฮาซิฮินนัฟส์หรือให้ไปฆ่า นะสั่งเลยให้ไปฆ่าคนคนนี้ นะครับว่าอิมมาอันตัชรบาฮาซัลคอมหรือ จะกินเหล้าให้เลือกเอาสามอย่าง นะถ้าทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้หมดหนึ่ง นะเคารพอิบาดะห์ต่ออะไรต่อรูปปั้นสองให้ไปฆ่าคน นะในนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กนะบอกว่าเป็นคนเฉยๆนะครับหรือสามให้ดื่มเหล้านะเอาอย่างหนึ่งอย่างใดถ้ายอมอย่างหนึ่งอย่างใดก็จะอะไรจะยอมมีอะไรด้วย นะอย่างนั้น นะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ นะครับทำยังไงล่ะ ฟะกอลากุลลุฮาซาลายัมบะกีวะอาฮวานุฮาซาชุรบุลคอม นะครับ มาลาอิกะฮ์ทั้งสองก็บอกว่าไอ้ทั้งสามเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งทั้งสามเรื่องเลยแต่ถ้าจะดูว่าอันไหนมันเบาที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแค่อะไรดื่มเหล้าก็ดื่มเหล้าก็ฆ่าคนเนี่ยนะดื่มเหล้าเบากว่าอยู่แล้ว นะครับนะแล้วก็อะไรถ้าฆ่าคนกายกับเคารพรูปปั้นเคารพรูปปั้นมันหนักกว่าอยู่แล้ว นะครับก็เลยคิดว่าไอ้ดื่มเหล้านี่แหละมันน่าจะเป็นเรื่องที่อะไรที่เบาที่สุด ฟะชาริบัลคอมฟะอัคดัตฟีฮิมาฟะวากะอัลมารอะ นะครับก็อะไรเมื่อดื่มเหล้าแล้วทั้งสองก็อะไรก็ไปมีความสำคัญความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้ นะครับฟะคอชียาไอบิรอลอินซานุอันฮุมาฟะกอตะลาฮูแต่เมื่อมีความสัมพันธ์แล้วก็กลัว มันมีคนเห็นอยู่เนี่ยมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยไอ้คนที่อะไรผู้หญิงบอกให้ฆ่าอยู่ด้วยก็กลัวว่าไอ้ผู้หญิงไอ้คนคนเนี้ยจะไป เที่ยวเป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ว่ามาลาอิกะห์สองคนนี่มาทำซินากับผู้หญิงคนนี้ก็เลยตัดสินใจฆ่าผู้ชายคนนั้นซะ นะครับหลังจากกินเหล้าแล้วนะทำซินาเสร็จก็ฆ่าคนด้วย นะครับ นะเมื่อฆ่าคนเสร็จแล้วทำยังไงต่อไป นะครับ เวลาของเราหมดลงแล้วพี่น้องในวันนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ในตอนต่อไปเราจะมาอ่านกันต่อนะครับว่าตอนนะสายรายงานจากท่านอิบนุอับบาสตรงเนี้ยถือว่ามาลาอิกะห์สองท่านนี้หลังจากทำซีนาแล้ว นะครับฆ่าคนแล้วแล้วจะทำผิดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่าอินชาอัลลอฮ์นะครับในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้กันต่อสำหรับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.